สวัสดีครับอ่าม็อบมหัศจรรย์นะครับผมวันนี้ก็มาทักทายกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มาทำรีวิวให้ชมนะครับอ่าวันนี้ก็มีจัดส่งผ่านไปรษณีย์ไทยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสินค้ากันก่อนว่าวันนี้จัดส่งอ่า ม็อบขนาดไหนกันนะครับ อ่า อันนี้ที่เห็นนี่ก็คือ Tiger Mop สิบหก นิ้วนะครับ เห็นไหมฮะ อ่าเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของเส้นใยนะครับ เส้นใยก็จะเล็กๆ อันนี้ Tiger Mop สิบหก นิ้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าจะส่งไปที่ไหนกันนะครับ อันนี้ก็คือก็เป็นกล่องที่เราแพ็คเสร็จเรียบร้อยนะครับ พร้อมจะส่งไปรษณีย์ไทยให้กับลูกคุณลูกค้านะครับ เห็นไหมครับ Tiger Mop สิบหก นิ้วนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ สิบหก นิ้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูว่าจะส่งไปที่ไหนนะครับ อันนี้จะส่งไปที่ตำบลท่ายางอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีนะครับ จัดส่งผ่านไปรษณีย์ไทยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากนะครับอันนี้จัดส่งม็อบ สิบหก นิ้วนะครับสำหรับอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีนะครับสำหรับลูกค้าที่มีปัญหาพื้นที่ใช้สอยที่บ้านมากนะครับผม ฝุ่นเยอะถูน้ำทีไรพื้นเป็นคราบทุกทีนะครับผม ม็อบมหัศจรรย์นะครับ เป็นม็อบแบบถูแห้งนะครับ ช่วยแก้ปัญหาคราบและก็ฝุ่นบนพื้นนะครับ สำหรับลูกค้าที่มีปัญหาถูน้ำทุกครั้งทีไรพอพื้นแห้งก็เป็นคราบสีขาวๆทุกครั้งก็ทักมาสอบถามกันได้นะครับ Tiger Mop เป็นม็อบแบบถูแห้งนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมม็อบมหัศจรรย์นะครับ เดี๋ยวก็รับชมรีวิวใหม่ๆได้เรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ